เอ ดี เอช ดี นะคะ อาการหลักๆสำคัญจริงๆของเขาเนี่ย ถ้าไปดูตามเกณฑ์วินิจฉัยเขาอาจจะเขียนว่าสอง แต่วันนี้ขอจำแนกออกมาให้เห็นชัดเจนเพื่อการอธิบายเนาะ ก็เลยจำแนกออกมาเป็นสามอาการหลักๆนะคะ ที่เราจะเจอเนาะ อันแรกก็คือเอ่อสิ่งที่เรียกว่า inattention หรือว่าไม่มีสมาธิค่ะ เป็นลักษณะหลักของเด็กกลุ่มนี้เลยเนาะ ที่มีปัญหามากๆเรื่องของสมาธินะคะเอ่อเขาจะมีลักษณะของการทำงานที่ผิดพลาดบ่อยๆ ทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิต่อเนื่องนานๆไม่ค่อยได้ ทำแป๊บเดียวเปลี่ยน เล่นอะไรแป๊บเดียวเปลี่ยน นั่งทำการบ้านนานๆด้วยตัวเองไม่ได้ หรือว่าฟังคนที่พูดด้วยนานๆ เช่นคุณครูสอนหน้าห้อง หรือฟังการเล่าเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ นานๆไม่ได้เนาะ เขาจะคงสมาธิเอ่อไว้ให้มันต่อเนื่องอะค่ะ ไม่ได้ อยู่ได้แป๊บนึงเปลี่ยนละ เปลี่ยนละนะคะ ก็คือวอกแวกง่ายอ่าเวลาที่มีคนคุยด้วย เขาจะมองหน้าสบตากับเราแป๊บเดียว หรือสนใจ concentrate กับเราแป๊บเดียว ไปละ วอกแวกไปละ หรือว่าอยู่ๆก็เอ่อหายไปเลย เหมือนเอาไม่ได้ยินเราไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการไม่มีสมาธิเอ่อซึ่งถ้าเราดูจากเรื่องของพฤติกรรมการแสดงออกเนาะ บางครั้งก็จะเจอว่าเด็กกลุ่มนี้ทำของหายบ่อยค่ะ อย่างเช่นคุณแม่บางคนก็จะบอกว่าดินสอเนี่ยต้องซื้อไว้เป็นโหลเลยค่ะคุณครู เพราะว่าไปโรงเรียนวันละสองแท่งกลับมาก็คือไม่มีแล้ว ต้องซื้อใส่กระเป๋าให้ใหม่ทุกวันเลย เพราะว่าหาย ถามว่าหายไปไหน ได้เก็บกลับมาไหมก็คือไม่รู้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในเอ่อเรื่องของการไม่มีสมาธิเนี่ยไม่จำเป็นว่าเด็กจะต้องแสดงออกในลักษณะของวอกแวกยุกยิกหันซ้ายหันขวาตลอดเวลา อาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ ลักษณะของการไม่มีสมาธิอีกรูปแบบหนึ่งที่บางครั้งจะพบเจอได้เอ่อยากกว่าหมายถึงว่ากว่าผู้ใหญ่จะรู้ว่าอ้าวเขาดูเหมือนเด็กไม่มีสมาธิในบางทีอาจจะช้ากว่าเด็กกลุ่มยุกยิกอะค่ะ ก็คือเขาจะเป็นประเภทเหม่อค่ะ ก็คือเขานั่งนิ่งค่ะ เขาไม่ได้ดูยุกยิกวอกแวกให้เราเห็นแต่เขาเหม่อเอ่อเขาอาจจะนั่งมองเราแต่ว่าความคิดเขาไม่ได้อยู่กับเราอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ inattention เหมือนกันนะคะ เป็นแบบเหม่อลอยเนาะแบบนี้ อันที่สองค่ะ ลักษณะเด่นชัดของเด็กกลุ่มนี้ก็คือ hyper activity หรือว่ายุกยิกอยู่ไม่นิ่งนะคะ จะต้องขยับตลอดเวลาเนาะ เวลานั่งเรียนหนังสือนั่งอยู่ที่โต๊ะค่ะ ก็ที่เจอบ่อยๆก็คือต้องโยกเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้ไม่เคยอยู่ได้ครบสี่ขานะคะ มันก็จะกลายเป็นสองขานะคะตลอดเนาะ หรือเอ่อบนมือก็จะต้องคอยขยับเคาะดินสอเอ่อหมุนยางลบ เอามือม้วนสมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดเวลาถ้าเราบอกให้อยู่นิ่งๆ เขาจะทนไม่ค่อยได้เนาะ การอยู่นิ่งๆเป็นเรื่องยากสำหรับเขานะคะ เวลาที่เอ่อต้องนั่งต่อเนื่องนานๆ บางครั้งอาจจะเจอพฤติกรรมว่าคุณครูบอกว่าเขาลุกเดินในห้องเรียนก็คือนั่งไม่ไหวแล้ว ฉันขอเดินหน่อยเถอะ ขอขยับหน่อยเถอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะของการเล่นจะเป็นแบบเอ่อโลดโผนซนเร็วๆ ชอบเร็วๆนะคะ ชอบเอ่ เล่นที่มันดูแรงกว่าปกติแล้วแต่เขาไม่กลัวเลยอย่างเงี้ยค่ะชอบมากแล้วก็เอ่อกระโดดโลดเต้นได้ทั้งวันอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีคำอธิบายว่ามีพฤติกรรมเหมือนเครื่องยนต์ที่ติดไว้ตลอดเวลาค่ะมันพร้อมจะพุ่งพร้อมจะไปตลอดเวลาแล้วก็ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอลูกเนี้ยค่ะไม่เหนื่อยค่ะไปได้อีกนะคะทั้งวันเลยส่วนอันที่สามค่ะ ถ้าตามเกณฑ์วินิจฉัยเนี่ยเขาจะเอาข้อสามกับข้อสองเนี่ยรวมอยู่ด้วยกันแต่วันนี้แยกให้เนาะเพื่อให้เห็นว่าสองอันนี้ต่างกันยังไงนะคะอันที่สองคือยุกยิกอยู่ไม่นิ่งอ่าเคลื่อนไหวตลอดเนาะชอบเล่นโลดโผนชอบกระโดดโลดเต้นส่วนอันที่สามเนี่ยพอเขาเริ่มโตถ้าเด็กสมาธิสั้นเริ่มโตในระดับหนึ่งเช่นสิบขวบสิบสองเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยค่ะเอ่อหรือแม้แต่ในเด็กก็ยังมีเนาะแต่ทำให้เห็นชัดขึ้นว่าเวลาที่เขาโตขึ้นนะคะบางทีภาวะ hyper อุ้ยขอโทษค่ะบางทีภาวะ hyperactivity เนี่ยของเขาจะลดลงบ้าง แต่ภาวะ impulsive หรือความหุนหันพลันแล่นเนี่ยอาจจะยังอยู่ให้เห็นได้นะคะเช่นขาดการยับยั้งชั่งใจอยากทำอะไรทำเลยไม่คิดหน้าคิดหลังนะคะไม่นึกเอ่อไม่นึกถึงผลที่จะตามมาเวลาที่คุยกับเขาหรือเขาอยากพูดอยากเล่าอะไรเนี่ยเขาจะพูดแทรกเลยเพราะเขารอไม่ได้เป็นความเอ่อ impulse เนาะหยุดไม่ได้เลยคิดอะไรมันก็โพล่งออกมาเลยนะคะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้เนาะดังนั้นเด็กกลุ่มนี้บางครั้งเวลาถ้าเป็นเอ่อที่โรงเรียนนะคะก็อาจจะมีลักษณะของเอ่อปัญหาเรื่องของการเล่นกับเพื่อนเพราะว่า หยุดรอเพื่อนไม่ได้ไม่ฟังว่าเพื่อนพูดอะไรฉันจะพูดของฉันคนเดียวฉันจะทำอะไรของฉันคนเดียวบางทีเพื่อนกำลังทำอยู่เขานึกขึ้นมาได้ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็ทำเลยทำให้บางครั้งเขาเข้ากับเพื่อนได้ยากนะคะโอเค อ่าอันนี้ก็จะเป็นสามอาการหลักๆเนาะที่จำแนกให้เห็นว่าอ่ามันมีเรื่องของสมาธิเรื่องของอยู่ไม่นิ่งแล้วก็ความ impulse ในเรื่องของความคิดการยับยั้งชั่งใจไม่ค่อยได้นะคะ โอเค <coughs> ทีนี้ถ้าเราจะมีคำถามเยอะมากเนาะว่า เอ ดี เอช ดี มันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถามถึงสาเหตุเนี่ย ยังบอกยากเหมือนกันเนาะว่ามันมาจากตรงไหนเนาะอันนี้คุณหมออาจจะช่วยได้มากขึ้นเนาะเอ่อเรื่องของสาเหตุก็ยังคงศึกษาต่อไปนะคะอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ก็มีส่วนเนาะถ้าในครอบครัวเอ่อเคยมีคนที่เป็นสมาธิสั้นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นได้เนาะรูปแบบการเลี้ยงดูหรือว่าเอ่อสารเคมีอะไรเงี้ยค่ะมันก็หลากหลายเนาะซึ่งยังไม่ได้ฟันธงว่ามันมาจาก สาเหตุใดสาเหตุหนึ่งอย่างเดียวนะคะแต่ว่าโอเคเราอาจจะยังไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆหนึ่งอย่างสองอย่างหรืออย่างหลักคืออะไรเนี่ยแต่เราเอ่อมันก็มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสมองของเด็กสมาธิสั้นนะคะว่ามันเป็นลักษณะยังไงหรอทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมการแสดงออกมาที่ไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปนะคะเราก็เออไม่ใช่เรานะคะการศึกษาเขาก็ไปพบว่าเออจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นเรื่องของการตั้งใจทำ ไม่ใช่เรื่องของนิสัยเนาะที่เขาดูซนที่เขาไม่เชื่อฟังที่เขาดูดื้อจังเลยทำไมต้องพูดต้องเตือนเยอะๆทำไมถึงเออชอบทำข้าวของเสียหายทำไมถึงดูวุ่นวายเนาะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากนิสัยหรือความตั้งใจค่ะแต่มันเป็น ลักษณะของการทำงานของสมองที่มันอาจจะไม่ได้สมดุลไม่ได้สมบูรณ์หรือพัฒนาการเต็มที่ตามวัยที่มันควรจะเป็นนะคะอ่ามันก็จะมีหลักๆอันหลักเลยเนาะของเด็กกลุ่มนี้ก็คือส่วนที่เป็น frontal lobe <laughs> ลูกศรชี้กลับด้านนะคะจริงๆ frontal มันต้องอยู่ข้างหน้าเนาะเขาชี้ไปข้างหลังอ่ะอยู่ตรงนี้นะคะข้างหน้าเลยเนาะตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของสมาธิค่ะการตัดสินใจการคิดหน้าคิดหลังการใช้เหตุผลการควบคุมตัวเองเนาะรวมถึงการควบคุมอารมณ์นะคะโกรธแล้วโมโหแล้วไม่พอใจแล้วแต่ฉันต้องแสดงออกออกไปยังไงไม่ใช่โมโหแล้วก็กรี๊ดเลยโวยวายเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือส่วนของ frontal เนาะส่วนในส่วนในส่วนอื่นๆนะคะเขาก็ไปพบว่ามันก็มีความบกพร่องของการทำงานเหมือนกันเนาะซึ่งอย่างส่วน limbic system เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์เนาะพอมันทำงานได้ไม่เต็มที่มีการบกพร่องไปเขาก็จะเอ่อควบคุมอารมณ์หรือควบคุมตัวเองได้ไม่ค่อยดีเนาะอ่าในส่วนของอีกส่วนอื่นๆเนี่ยอาจจะพูดไปเร็วๆเนาะอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ที่เอามาให้เห็นอันนี้ค่ะเพราะว่าอยากให้เอ่อทุกคนที่เจอกับเด็กสมาธิสั้นหรือเด็กที่มีปัญหาสมาธิเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเออมันเกิดจากความบกพร่องของสมองหรือการทำงานแต่ไม่ได้แปลว่าเขา ไอ คิว ไม่ดีหรือหรือพิการนะคะแต่ว่าเด็กแต่ละคนมีการพัฒนาไม่เหมือนกันเนาะเขาก็อาจจะเก่งบางอย่างไม่เก่งบางอย่างแต่ทีนี้สมองของเขาเนี่ยมันมันมีความบกพร่องไปโดยตัวสมองจริงๆเอ่อเรา จะต้องทำความเข้าใจกับอันนี้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะรีมายตัวเองไว้ว่าพฤติกรรมต่างๆที่เขาแสดงออกมันเกิดจากความยังไม่สมดุลของสมองเขาจริงๆนะไม่ได้เกิดจากนิสัยไม่ใช่ว่าเด็กคนนี้ทำไมนิสัยไม่ดีหรือทำไมคนนี้ดื้อทำไมคนนี้ตั้งใจต่อต้านเงี้ยค่ะบางทีเขาพยายามแล้วแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆเนาะ นะคะอันนี้ก็เลยเอามาให้ดูว่าเออมันมีความแตกต่างของสมองเด็กในกลุ่มนี้จริงๆนะนะคะดังนั้นการควบคุมตัวเองของเขามันจึงเป็นเรื่องยากเขาไม่ได้ตั้งใจจะต่อต้านเนาะประมาณนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอ่อเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นคุณครูแล้วอยากรู้ว่าเอ๊ะเด็กของเราดูซนเยอะจังเลยอ่ะเขา มีแนวโน้มจะเป็นสมาธิสั้นไหมนะอย่างเงี้ยค่ะจริงๆในปัจจุบันนะคะก็จะมีการพัฒนาแบบคัดกรองต่างๆเนาะออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็จริงๆแล้วจะมีการเปิดให้แบบดาวน์โหลดลงมาใช้ได้เลยเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายเว็บไซต์เหมือนกันแล้วก็มีเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมาธิสั้นการรักษาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างเยอะที่อันนี้ไปเจอมาจริงๆจะมีหลายตัวเนาะอันนี้แนะนำเป็นเอ่อคิดว่าเป็นแบบคัดกรองที่ใช้กันค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็ใช้ไม่ยากแล้วก็สามารถใช้ทั้งเป็นผู้ปกครองเป็นคนประเมินก็ได้หรือว่าเป็นคุณครูก็ได้เนาะก็เลยเอาอันนี้มา ให้ให้ดูนะคะแล้วก็สามารถอัพเอ่อ กดโหลดได้หรือว่าถ้ากดลิงก์ตรงนี้ไม่ได้ทุกท่านน่าจะได้เอกสารเนาะถ้าได้เอกสารไปอะค่ะก็คือกดตรงนี้มันก็จะไปหน้าที่เป็นเอกสารตัวนี้แล้วก็โหลดได้เลยนะคะ อ่าเจ้าแบบประเมินตัวนี้ค่ะมันจะชื่อว่าแบบประเมินเอ่อพฤติกรรม snap นะคะ ซึ่งลักษณะการประเมินเนี่ยมันจะมีอยู่หลักๆสามด้านนะคะ ก็คือเขาจะประเมินจากพฤติกรรมว่า เขาจะให้คนที่เป็นคนใกล้ชิดโดยเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นคุณครูก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องขอเป็นผู้ปกครองหรือคุณครูที่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กจนเห็นพฤติกรรมของเขาเยอะๆแล้วนะคะ มาทำแบบประเมินนี้ให้เนาะ ซึ่ง เขาก็จะดูจากลักษณะพฤติกรรมของเด็กอะค่ะ เช่นทำอะไรนานๆไม่ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนที่ใกล้ชิดก็จะเป็นคนเรทให้ว่า เอ๊ะ อยู่ในไหนนะ อยู่ตามไม่ไม่เลยเล็กน้อยค่อนข้างมากหรือว่ามากเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นคนเรทให้ตามพฤติกรรมที่ที่ผู้ปกครองเห็นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราทำครบทั้งสามด้านทั้งเอ่อเอกสารแล้วเนี่ยก็ค่อยมารวมคะแนนเนาะ ซึ่งอันนี้ก็มาร์กไว้ให้นะคะว่า ถ้าขึ้นว่าไม่เลยก็คือนับเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สามขึ้นไปเนาะ ทีนี้พอนับรวมไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์ให้ค่ะ ว่าถ้าผู้ปกครองเป็นคนทำแบบประเมินตัวนี้เนี่ย ถ้าเด็กมีคะแนนมากกว่าเท่ากับสิบหกเนี่ย เขาอาจจะเสี่ยง ใช้คำว่าแค่เสี่ยงเนาะ เพราะว่าเป็นแค่แบบคัดกรองไม่ได้ฟันธงว่าเขาเป็นโรคสมาธิสั้นหรือไม่นะคะ เป็นแค่การคัดกรองเบื้องต้นเนาะ อ่า ถ้าเขามีเกณฑ์คะแนนตามนี้ค่ะที่บอกก็แสดงว่าเขาอาจจะมีลักษณะของอาการขาดสมาธิสั้นนะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวแนะนำเบื้องต้นนะคะ ถ้าอยากรู้ก็ลองเอามาได้เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณครูในโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ที่อาจจะลองเอามาติ๊กดูแล้วก็อาจจะคุยกับคุณแม่ได้มากขึ้นเนาะว่าเออเขาดู เอ่อมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ โอเค อ่าแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้เนาะในการวินิจฉัยเอ่อ โดยการใช้เมื่อกี้เป็นแบบเป็นแค่แบบคัดกรองเบื้องต้นนะคะ ไม่สามารถบอกได้ว่า เอ่อน้องเป็นสมาธิสั้นจริงๆหรือไม่เนาะถ้าอยากจะรู้จริงๆอาจจะลองสกรีนก่อนเอ้ยน้องดูมีเข้าข่ายหนึ่งด้านสองด้านนะอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจละหรือว่าพฤติกรรมการแสดงออกในห้องเรียนเขาดูเออดูวุ่นวายมากเลยดูคุมไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแนะนำให้ไปพบคุณหมอเนาะเพราะว่าการวินิจฉัยจริงๆว่าเขาเป็นโรคสมาธิสั้นหรือไม่เป็นเนี่ยทำได้โดยแพทย์เท่านั้นนะคะแม้แต่ therapist หรือนักกิจกรรมบำบัดหรือนักพัฒนาการอื่นๆวิชาชีพอื่นๆไม่สามารถวินิจฉัยเด็กได้นะคะต้องเป็นคุณหมอเท่านั้นเนาะอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณหมอเวลาเขาดูอะค่ะเขาก็จะดูด้วยว่าน้องเป็นสมาธิสมาธิสั้นจริงๆหรือเขาเป็นอย่างอื่นที่มันมีลักษณะคล้ายกันซึ่งจริงๆแล้วมันมีอีกหลายหลายหลายรูปแบบมากเลยเนาะที่อาจจะมีลักษณะคล้ายกับสมาธิสั้นนะคะเช่นอาจจะเป็นพฤติกรรมซนปกติตามวัย อ่าแต่เขาซนดูซนมากนะคะแต่ว่าพอไปดูตามเกณฑ์ของการวินิจฉัยแล้วเขาไม่ได้เข้าตามครบตามเกณฑ์ที่จะเป็นสมาธิสั้นเนาะหรืออาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูที่ขาดระเบียบไม่เคยเอ่อฝึกให้ควบคุมตัวเองเลยไม่เคยฝึกให้นั่งทานข้าวเลยอย่างเงี้ยค่ะซนเล้าทั้งวันเลยเขาก็เป็นแบบนั้นได้นะคะหรือเด็กอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาหรือการได้ยินทำให้เวลาเรียก หรือเวลาพูดคุยด้วยเวลาต้องเอ่อปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเขาจึงได้วอกแวกง่ายหรือเหมือนไม่ค่อยได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงโรคอื่นๆเช่นลมชักเนาะที่อาจจะเหม่อไปเป็นพักๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่ๆก็เหม่อไปแล้วก็เหมือนเด็กไม่มีสมาธิแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเกิดชักเงียบอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นภาวะอื่นๆเช่นบกพร่องทางการเรียนรู้หรือว่าภาวะออทิสติกเนาะอันนี้คุณหมอก็จะเป็นคนที่ช่วยวินิจฉัยแล้วก็จำแนกให้ว่าจริงๆแล้วเด็กของเราเป็นอะไรนะคะดังนั้นการพบแพทย์จึงเป็นเรื่องสำคัญเนาะถ้าสงสัย